Isuzu Mu X คันนี้ขับมาจากโคราชถึงเชียงราย 12 ชั่วโมงนะท่าน ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณท่านนะครับ FC ท่านนี้ติดตามเรามาสักพักใหญ่แล้วก็ไว้วางใจก่อนอื่นต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ไว้วางใจมาถึงนี่ ท่านใช้กำลังใจเยอะนะครับ ผมเข้าใจ และแน่นอนนะครับ รถ Isuzu Mu X คันนี้ต้องเป็นรถที่ท่านรักมากแน่ๆ ความโดดเด่นคือฝากระโปรงเคลือบเคฟล่าทั้งชิ้นเราลงกราฟีน ท่านดูใกล้ๆนะไม่ว่าจะเป็นงานเคฟล่า สีตัวรถสามารถเคลือบกราฟีนได้ทั้งสิ้น ก็จะสร้างผลึกแข็งที่เรียงตัวเป็นเกราะป้องกันรถของท่าน เวลานี้เป็นเวลาที่เราอบอินฟราเรดท่านจะเห็นแสงสีแดงๆสื่อถึงรถคันนี้ใกล้จะ complete คลอดไปใช้แล้ว ใกล้จะมีความเงางามอย่างเต็มขั้น ท้ายสุดเราก็ต้องอบด้วยกราฟีนหลังจากขัดเคลือบเงามา 7-8 ชั่วโมง หรือ 1 วันเต็มๆก็ว่าได้ รถ Mu X คันนี้สวยมากเจ้าของดูแลรถเป็นอย่างดี ก็มีการเคลือบกราฟีนบล็อกไปอีกชั้นหนึ่ง ให้ตอบสนองความต้องการของท่านที่ท่านเป็นผู้รักรถจริง ๆ จังๆ อยากให้ท่านดูใกล้ๆนะครับ เม็ดสีขาวมุกที่เรียงตัวกันละเอียดกว่าจะได้งานแบบนี้ใช้เวลาเยอะมาก แน่นอนครับเอกสิทธิ์ทุกคันที่ท่านเคลือบกราฟีนกับเรา ที่เราอ้างว่ารับประกัน 7 ปี ท่านจะได้รับบัตรเครดิตบัตรแข็งแบบนี้มี serial number ทุกบัตรทุกใบไม่ซ้ำกัน ที่จะเป็นเครื่องบ่งบอกว่ากราฟีนขวดนี้ผลิตวันเวลานอเมื่อไหร่ หากท่านใช้แล้วไม่พึงพอใจหรือมีปัญหาอุบัติเหตุจริงๆเนี่ยเราสามารถตรวจสอบประวัติให้ท่านได้ว่ากราฟีนมาจากที่ไหนเมื่อไหร่ แล้วเราก็จะรับประกันให้ท่าน จากนี้ไปอีก 7 ปี เราจะรับประกันดูแลรถของท่านจนกว่ารถจะเก่ากราฟีนจะยึดเกาะบนผิวรถท่าน ด้วยสารที่มีนวัตกรรมมาจากห้องแลบออสเตรเลีย อย่างที่ผมเล่าทุกๆ คลิป กราฟีนคือสารซอมบี้ที่สามารถฮิวตัวเองได้ เขาโดนรอยขีดข่วนเล็กๆ น้อยๆ โดนกิ่งไม้ เอาไปตากแดดหรืออบอินฟราเรดแบบนี้ ก็จะสามารถฮิวตัวเองให้แผลหายได้ และกลับมาเงางามเหมือนเดิม และที่สำคัญท่านเช็ดล้างง่ายนะครับ คราบสีต่างๆ คราบไคลต่างๆ จะไม่ค่อยกินไปถึงสีแลกเกอร์สีจริงของท่าน ท่านจะเห็นความเงางามขึ้นไปที่บนผิวเคฟล่าตัวนี้ฉ่ำเปียกวาวแบบนี้อยู่ไปอีกตลอด 7 ปี นี่คือความพิเศษ หรือสุดในย่านนี้สุดในเวลานี้ ต้องสารกราฟีนเท่านั้นและแน่นอนนะครับ ช่วงนี้รัศมี 30 กิโลเมตร จาก Asia car spa เรามีรถสไลด์ไปรับฟรี ส่วนใครที่อยู่ไกลอย่างเช่นสปปลาว สบายดีทุกท่าน ถ้าท่านติดตามคลิปเรามาสักพักหนึ่งแล้วท่านอยากจะเคลือบกราฟีน อยากจะดูแลรถเป็นพิเศษ ท่าน inbox เข้ามา เราจะมีรถสไลด์ไปรับถึงอำเภอเชียงของหน้าด่านเชียงราย เพราะท่านไม่ต้องเสียเวลาขับรถมาถึงที่นี่ แล้วท่านจะได้รับเอกสิทธิ์ความเงางามแบบนี้ทุกๆคัน พร้อมกับการรับประกัน 7 ปีเต็ม ให้ท่านสบายใจกับการใช้รถของท่านนะครับ